สวัสดีครับ กับบรรยากาศตอนเช้า คุณหนูเนเน่ทำอะไรครับ
เนเน่กินข้าวก้า
กินข้าวกับอะไรครับ
ทุจ้าป้าปาหน่อย ทุจ้าป้าปานานาทุจ้า กินข้าวกันเน่ๆ
โอ้โห กินเป็นหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห กินกล้วย กินนักเก็ตนะ โอ้โห กินแต่ผลไม้แหละ ฮะ
กิน
กิน ป้อน ป้อนไก่ โอ้ยไก่เพิ่นหยิบกินเองเป็น
เพิ่นหยิบกินได้ เบิดซุอัน
สวัสดีตอนเช้าๆเด้อพี่น้อง
สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องมาเบิ่งเน่ๆกินข้าวนำกันจ้า เพิ่นก็สิมีนักเก็ตมีกล้วยมีองุ่น
<laughs>
ข้างนี้
วางกินบัดนี้กินไก่
กิน กินค่ะ ตาย เพิ่นมักองุ่น
ฝนตกเด้อพี่น้องอาจจะมีเสียงกองแดงกองแดง
กิน กินดีๆค่ะ อาบน้ำให้ตอนเช้าๆเลยพี่น้อง
อุ้ยอร่อยนะ
กินลูกกิน
เดี๋ยวแม่มันกระป้อนอีกเทื่อนึง
อาบน้ำให้ตอนเช้า7 โมงอาบน้ำแล้วนี่ กินดีๆกินดีๆอย่าเล่น
ว่าได้กินดอกนี่
ท่านนี่หิวปานใด ถ้าหิวหิวนี่กล้วยสองหน่วยนี่บ่เหลือเด้พี่น้อง
<laughs>
กินดีๆลูก ทำดีๆ
คือกินแล้วค่ายคือกินแล้วค่าย
หนูกินก่อนหนูกินก่อนเดี๋ยวแม่กินทีหลังนี่แม่ก็มี มาแม่กินด้วยกันอ่ะกินด้วยกันอ้าว อ่ะหนูกิน หนูกิน นี่หนูกินหนูกินสิหนูกิน เก่งจังเลย แม่ก็กิน แม่ก็กินหนูก็กินเก่ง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 เยี่ยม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  จ้า กินด้วยกัน กินด้วยกัน กินด้วยกันอ่ะแม่ก็กิน พี่เน่ก็กินนะพี่เน่ก็กินกินสิลูกอ่ะ
สงสัยบ่ทันหิวพี่น้อง
กินเดี๋ยวก็กิน ทั้งกินทั้งเล่นแหละเด็กน้อย
อาบน้ำให้แต่เช้า
อาบน้ำใส่เสื้อแขนยาวให้ เพราะว่าอากาศมันครึ้มฟ้าครึ้มฝน บ่แม่นครึ้มฟ้าครึ้มฝนดอกฝนตกเลยแหละ อาบน้ำสระผมให้ สระเนี่ยต้องสระผมซุมื้อ
เอา
เพราะว่าผมเพิ่นยาวแล้ว
เหียเฮอออกเนาะ
เหงื่อออก
จักหน่อยป้อนข้าวอีก
แม่น
อันนี้กินเล่นซื่อๆพี่น้อง เดี๋ยวป้อนข้าวอีกจักหน่อย
กินน้ำมื้อเช้าก่อน ห้องท้องเพิ่นไปก่อน เดี๋ยวสิต้มจืดให้กินมัน
นี่กอดกอดกอดเร็วๆย่านนี่น่ะ
เพิ่นย้านเสียงไก่
นั่นเห็นบ่ ไล่ นั่นเห็นบ่บอกแล้วว่าให้กอด
เนี่ยแม่ตีมันแล้ว แม่ตีแล้วแม่ตี
ไปแล้วไปแล้วลูกมันไปแล้ว
เนี่ย ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ ไปแล้วพ่อเดี๋ยวพ่อไปไล่
แม่ตีให้ยัง แม่ตีแล้ว ชิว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  ชิวอย่ามาใกล้เน่ๆเด้อ
นี่เป็นยานเสียงไก่ขัน
ชิวชิว ชิว
เอานั่นเห็นบ่ ข่อยบอกแล้วบอกว่าให้กอด
ชิวชิว ชิว เอากินลูก กิน ชิวชิว
เช็ดน้ำตาออกก่อน เออมันไปแล้วลูกมันไปแล้ว
มึงน้ำตาดูพี่น้อง
มันไปแล้วพ่อไล่ไปแล้วพ่อไล่ไปแล้ว
แม่ตีมันแล้ว
พ่อไล่ไปแล้ว พ่อไล่ไปแล้ว
เพิ่นย้านเสียงไก่ขัน
มันตกใจ
เอามาลูกเนาะ
ข่อยบอกว่าให้กอดให้กอด
จ้ะ แม่ตีแล้วเอากินกินเอากินเร็วๆมึงแม่เสียบนี่ให้
มันไปแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้วหนู
กินลูก โอ้ กิน จ้า
บ่กินดอกพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยยังสิป้อนข้าวอีกเที่ย
ลิ้นจั่งซี้แหละพี่น้อง แต่เราก็ต้องหาให้เพิ่นกินรองท้องเพิ่นก่อนยามมื้อเช้า บ่ว่าสิเป็นกล้วยเป็นผลไม้ให้เพิ่นกินได้เบิดแหละพี่น้อง ยามมื้อเช้า
กัดกัดกัด กัดจะคำเนี่ยน่ะเออ
เพิ่น กินนิดกินน้อยก็ดีเบิดแล้วพี่น้อง ว่าแต่เพิ่นกิน เราก็ อาหารหลักเราก็ป้อนข้าวเพิ่นเอา อันนี้เราก็ให้เพิ่นกินของเพิ่น เพิ่นอาจสิเทิงกินเทิงเล่นก็ช่างเพิ่น แต่ว่าอาหารหลักแต่ก็สิเฮ็ดต้มจืดให้เพิ่นกินมื้อนี้
ต้มจืดใส่หมู
ใส่ฟักพร้อม
ใส่ฟัก
เพิ่นมักกินฟักต้มเปื่อยๆแหมพี่น้อง แล้วก็มาบี้บี้บี้
ช่วงนี้ก็พยายามหัดให้เพิ่นจับช้อนจับหยังกินเอง ตั้งเที่ยก็ ป้อนคอยบอกคอยเฮ้ยตาลูกเป็นหยังฟังนี่
อิหยัง
นี่ฟังนี่
เป็นตุ่ม
แดงๆฮะ
ตุ่มหยัง มื้อคืนนี่ซอยสินอนได้เทิงจูบเทิงหอมข้อย ให้เพิ่นไปกินของเพิ่น
ค่อยๆกินลูก
เราเลี้ยงบ่ได้เดะเด็กน้อยพี่น้อง
กะติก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  <laughs> เฮ้
แปรงฟันให้มื้อเช้า
นี่แปรงฟันเป็นเลยเด้
แปรงสีฟันเป็น
อย่าเอามาให้ เดี๋ยวมันสิบ่กินเดี๋ยวจะแปรงฟัน
กินกิน
ไล่ไก่ เห็นไก่บ่น่ะ เป็นไล่ไก่ ไล่มัน
ตามแม่ละ
นั่นย่านย่าน
แม่ไล่ ย่านแม่ย่านละแม่ไล่มันละ
ย่านจะเสียงไก่ขันพี่น้อง มันเพิ่นตกใจไหม ยามไก่ขันเอกเอกเอกจังซี่เพิ่นตกใจ เพราะว่ามื้อนั้นไก่มาขันไก่ไก่เพิ่น เนาะแม่เนาะ ไก่มาขันไก่ไก่ไก่
เพิ่นอยู่
ไก่มาขันไก่เพิ่นเพิ่นก็เลยตกใจ
ก็เลยฮ้อง
เพิ่นก็เลยย้านเลยบัดนี้
กิน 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 กิน
ไปก่อนพี่น้อง
ทุจ้า ทุจ้า บ๊ายบาย
ทุจ้า ทุจ้า
บ๊ายบาย
เห็นไก่
แม่ไก่แล้ว
เห็น ย่านแต่ไก่แม่ โอ้ย ย่านแต่ไก่ผู้ เออ
เออ
โอ้ ต้มแม่ กิน กิน ค่อยกินเล่น
เอาบ๊ายบายป้าป้านานาก่อน บ๊ายบาย ยิ้มหวานให้ป้าป้านานาก่อน เออ ยิ้มหวาน เอายิ้มหวานให้ป้าป้านานาเร็วๆ ยิ้มหวาน เนเน่จะไปแล้ว ยิ้มหวาน ยิ้มหวานก่อนเลย ยิ้มหวานนี่ดู ยิ้มหวานสวยๆ โอ้ย เฮ็ดหยังเนาะ
ร้องเพลง ฮู้
แซ่บ
ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ส้ม